อาต้าเจี่ยะปึ่ง
แล้วขอแล้วเหรอ จริงดิ นี่ฮะ อยู่ที่ร้านไก่ทอด Katok Katak ทุย Katok Katak มันเขียนอยู่ข้างหน้าเป็นร้านไก่ทอดเกาหลีของ MasterChef ซีซั่นสามเขา รวมกัน ห้าหก คนแล้วก็เปิดร้านนี้ขึ้นมาด้วยจิตวิญญาณของไก่ทอด ลูกชาวหาดใหญ่แบบผมอ่ะนี่กรีดเลือดออกมาเป็นหอมเจียวตกลงมากุ๊กกุ๊กทุเรศ ทุเรศมาก ฟังแล้วแม่งทุเรศมาก กรีดอีกข้างแม่งเป็นน้ำเป็นในนี่เลยนะ
เป็นไรพี่
ข้าวเหนียว เอามากินกับไก่ทอดพอแล้วมั้ง ไม่อยากถ่ายตรงนี้นานนะเดี๋ยวเข้าไปกินเลยเพราะว่ามันติดรถด้วยใช่ไหมรถก็ไม่ล้างน้ำก็ไม่อาบถ้าถ้าจะถามถ้าจะพูดจริงๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหน้าร้านเขามีแฮชแท็กตรงนี้ซึ่งผมชอบมากโคตรดีคือจะบอกก่อนเลยว่าคนที่เป็นไก่นะทุกคน
นี่เป็นไก่คืออะไร
คนที่เป็นไก่เนี่ยเขาต้องไปเรียนมัคคุเทศก์มากว่าที่เขาจะได้ใบประกอบวิชาชีพไก่เนี่ย
นั่นไก่
ขอบคุณครับ ไปกินไก่กัน
ตลกครับ
นี่คือร้านของ MasterChef ของซีซั่นสามใช่ไหมฮะ เมื่อกี้อย่างที่บอก
ใช่ครับซีซั่นสาม
มี หก คนนั่นก็คือ
ห้า
ห้า
ห้าจ้าจ้าจากไหนจ้าหกคน
ห้า เมื่อกี้ดูในเน็ต
พี่ซีซั่นก็
เมื่อกี้ดูในเน็ต
ห้าคนของเราก็อ่าจะมีพี่แม็ก
ครับ
พี่เตยพี่
ครับ
เพิร์ดพี่ชานนท์
ครับ ครับ
เราสุดท้ายเลยพี่ปอน อันนี้คือห้าคนห้าคนที่มาร่วมเป็นหุ้นส่วนแล้วเปิดเป็น
อืม
Katok Katak ของเรา
อันนี้ก็เป็นสูตรที่ห้าคนคิด
ใช่ครับผมห้าคนร่วมกันคิดสูตร
ไม่ใช่กระต๊อกกระแตกนะเมื่อกี้อ่านผิดนะ
ต๊อกแต๊ก
นี่มีเล่นด้วยแล้วมีเมนูอะไรที่อยากจะขายไหมฮะ แต่ที่จริงผมผมดูมาแล้วเป็นไอเหมือนคล้ายๆเป็นซุปกิมจิแกงส้มไข่ซูวีใช่ไหมน่าสนใจมากเป็นของ
โอเค ใช่อันเนี้ยก็คือแบบ โตจะต้องทานเลย
ชูโรงเลยใช่ไหมฮะ
ใช่คือแบบตัวชูของร้านเราเลย
ได้ครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมเอาเป็นไอ้นั่นแหละ
เป็นซุปกิมจิใช่ปะโอเค
ซุปกิมจินะอ่าไก่จะมีส่วนเดียวเหรอครับ เป็น
ไก่เนี่ยเราจะมีสองรูปแบบครับจะเป็นในส่วนของไก่
ครับผม
Katok Katak ไก่ Katok Katak ตัวเนี้ยเราจะเป็นอ่าน่องกับปีกนะครับผมส่วนไก่ไร้กระดูกเนี่ยเราจะเป็นส่วนสะโพก
ครับ ครับ แต่อยากชิมทั้งคู่ อยากชิมทั้ง
ได้เลยเราจะให้จุกๆเลย <laughs> อยากจุกไหม
อย่าอย่า
อ่ะไม่หมายถึงแบบกินข้าวแล้วจุกท้อง
อึกอักเลยอึกอักเลย
เขิน
เออ
ทำไมอยู่ดีเขามาถามอะไรอย่างงี้บ้า บ้าเปล่า วันนี้ไม่ได้ได้กินอะ
ไม่ได้กินไก่เหรอ
อ้าว
กินกันนี่แหละเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันจะดีนะ
เฮ้ย คือในแอดด้วย ฮะ
เดินไปไหน
เขินแบบไม่รู้จะพูดอะไร ไม่จบไม่ไม่สั่งคัดสักทีผมอะไรเดินไปดูฮะ
แล้วสรุปสั่งอะไรให้บ้าง
ก็อย่างเราทั้งสองอย่างใช่ไหมก็จะเป็นไก่ Katok Katak ไก่ไร้กระดูกแล้วก็จะเป็นแกงแกงส้มกิมจิ
ไม่รู้ไม่ ใช่ อืม มาแล้วฮะนั่นคือไก่ไม่มีกระดูก ไก่ Katok Katak แล้วก็ซุปกิมจิแกงส้มไข่ซูวีเมื่อกี้นะ กิน โคตรกรอบเลย
ไก่เหรอ
กระเป๋าตังค์ เงียบนี่ไม่ใช่อะไรนะคิดไม่ออกอยู่ดีเขาส่งมาบ้าเปล่า <laughs> กรอบมากหวานมาก มันเป็นหวานแบบหวานน้ำปลาเขาต้องพูดนะไอ้น้ำปลาเวลาเอามาทำอะไรเงี้ยแล้วมันจะมีรสหวานออกมาจากความเค็มอะไรเงี้ย ดี อันนี้ก็ดีดีแบบอยากเลิกถ่ายตอนนี้แล้วไปกินให้มุมมามกว่านี้
ลองกินแบบมุมมา
อืมอย่างนี้เลยนะอย่างนี้เลยนะ
ลองกินไก่แบบนี้ได้ไหมนักรบไวกิ้งอ่ะที่เวลาเขาล่าสัตว์เออ
อย่างนี้เหรออย่างเงี้ย เขาไม่เห็น
อ๋อเขามีถุงให้อ่า
เข้าใส่ถุงไหมทานไก่
ทานไก่ต้องใส่ถุงตลอดนะเด็กๆ <laughs> อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเอาชิ้นไหน
ต้องเป็นน่องต้องเป็นน่องแบบจอมยุทธ
จอนยุทธจอนยุทธที่ไหนเขาใส่ถุงมืออย่างเงี้ย
นะลองดู
อาชี
วันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
ไอไก่อันนี้ เทียวอ่ะ
ตายซะ
ไม่โดนอะไรเนาะ ได้ ลำบากจริงเลย
ลำบากที่ใส่ถุงอ่ะ
ลำบากที่พี่ถ่ายเนี่ย <laughs> ต้องมาเล่นแบบนี้ด้วยไอตัวไก่กับตัวกระตังเนี่ยส่วนตัวผมอะ ชอบกินปีกบนปีกล่างอยู่แล้วอร่อย อืม
เดี๋ยวไม่เข้าปากกันเมื่อกี้
ร้อน
อ๋อ
ไข่ไข่ซูวีอยากชิมไข่ซูวีนี่นี่ใช่ไหมฮะ อืม อืม ดูดีดูดี มีความไข่แดงเยิ้มนะ ราดบนเต้าหู้ไปนิดหน่อย ในซุปมีเนื้ออะไรไหมครับ
ในซุปเราจะไม่มีเนื้อสัตว์ครับแต่ว่าเราจะใส่เมื่อกี้เห็นเฉาะเฉาะชอบเฉาะเหรอ
ไม่ไม่มีเนื้อสัตว์ใช่ไหมครับ ชอบชอบ
เฉาะแรงมากที่ไข่เราเจ็บหมด
วันนี้ อ่ะเราไม่ถ่ายรายการอาหารแล้วทุกคนมาวันนี้เรามีอะไรจะคุยกัน <laughs> บ้าบอทำเป็นพูดแหมนะถุงหลุดเลย
ถุงมือเหรอ
อื มเรื่องอาหารถึงไหนแล้วนะเมื่อกี้
เป็นยังไงบ้างรสชาติ
อร่อยครับโดยรวมคือ เอางี้ดีกว่าอร่อยโคตรๆเดินทางก็ง่ายด้วยถ้าลงรถไฟฟ้าก็เดินเดินมาได้เลยเนาะตรงนี้ครับเดินมานิดเดียวเองอืมถ้ามีโอกาสขับผ่านมาก็โอเคครับเพราะว่าข้างหน้าร้านเขาจะมีเวิร์กให้จอดรถยนต์อยู่แล้วมอเตอร์ไซค์ก็มาได้เลยอย่างที่พี่ๆแก๊ปเขาก็มาจอดกันหน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยแนะนำว่านั่งรถไฟฟ้ามาน่าจะสะดวกครับเดินทางง่ายด้วยอยู่ใจกลางเมืองเลยอร่อย
กินไปพูดไปอ่ะ ไม่ใช่แบบนั้น
อ๋อมันจะดูมุมมามปะวะ
กินไปเถอะ
หรือว่าไม่ทันแล้ว
เรากินอย่างอื่นมูมากกว่านี้
อย่าง
ก๋วยเตี๋ยวไง
กินกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยมันกระเด็นใส่เสื้อ
เหมือนเขาอยากปั้น character ให้เราเป็นคนแบบนั้นนะ
ให้เป็นคนยังไงมูมามหรือ
มุมมาม <laughs> อาหารมาสเตอร์เชฟอะดีนะมาตรฐานดี อร่อยด้วยกินมากินเองเราก็เลยได้รู้ว่ามันอร่อยอะอยากทำให้ได้แบบนี้ต้องไปเริ่มเรียนแล้วปะ เริ่มเรียน
ไหวหรือเปล่า
น่าจะได้นะเราก็ชิมอาหารแล้วเราก็รู้ว่าอันไหนมันอร่อยไม่อร่อยแต่แค่เรา ยังไม่มั่นใจในวิธีปรุงของมือตัวเองเรามั่นใจปากว่าอันไหนมันอร่อย
คุณกำลังจะบอกว่าคุณจะไปเรียนเพื่อจะไปแข่ง MasterChef นะ
ไปเรียนอะไปเรียนแต่ไม่รู้ได้แข่งไหมนะเขามีออดิชั่นนี่
ออดิชั่นเพลงอะไรบ้าง ข้ามข้าม
สบายดีไหมจะไปทางอะไรอะ
ข้ามข้ามไม่เอาโทษโทษโทษปากไวเลย
ปากไวไปหน่อย ถือว่าคุณเรียนมัคคุเทศก์มาเนี่ยคุณไม่เสียชาติไกด์จริงๆขอบคุณครับ
นั่นไก่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งตามอาต้าเจี่ยะปึ่งไว้ด้วยนะจะได้มาดูผมกินข้าวเยอะๆมาดูผมมุมมาม มุมมาม มูมาม ครับ
อาต้าเจี่ยะปึ่ง